สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะพามาดูรถที่ร้านนะครับว่าตอนนี้เนี่ยมีคันไหนขายอยู่บ้างนะครับ แล้วก็สำหรับลูกค้าที่จะมาดูรถนะครับ ก็อยู่ปทุมธานีนะครับ ร้านอยู่ปทุมธานี เลยขนส่งมานิดนึงนะครับ อยู่ตรงข้ามกับโรงงานน้ำมันพืชเกสรนะครับ เนี่ยถนนหลักเลยถนนหลักปทุมเลยนะครับ นี่นะครับ ตรงไปนู่นก็เป็นตัวเมืองปทุมนะครับ ทางนู้นนะครับ อ่ะโอเค วันนี้เรามาดูรถกันนะครับว่าที่ร้านเนี่ย มีคันไหนจอดขายอยู่บ้างนะครับเอามาดูคันนี้ก่อนคันแรกเลย คันนี้นำเหนือมากสวยมาก แต่ว่าไม่ได้ล้าง ไง ถ้าล้างมันก็จะ สีมันดีนะครับคันนี้สีมันสวย นะครับ ไม่ได้ล้างเนาะ มาดูสภาพมันก่อน คันนี้เป็น Sport Rider นะครับ วางคานมาใหม่ แล้วก็ มีของแต่งมานิดๆหน่อยๆมันก็ไม่นิดนะก็เยอะอยู่กันชนหลังก็เปลี่ยนนะครับ เสาวัดระยะนะครับ มี snorkel นะครับ ภายใน เกียร์ธรรมดาขับสี่เบาะผ้านะครับ สวย ไว้ ขออนุญาตปรับแสงแป๊บหนึ่งนะ ปึ๊บ โอเค กันชนหลังเปลี่ยนใหม่เป็นกันชนเหล็ก ไฟมีไฟด้วย คันนี้นะครับโอเค วางคานมาใหม่ เปลี่ยนกันชนหน้าด้วย นะครับ 240,000 เอ้ย 240,000อะไรล่ะ 250,000 บาทนะครับคันนี้ 250,000 บาท Sport Rider นะครับวางคานยกสูง เรียบร้อยสวยงามมีบันไดข้างครบนะครับ เสาวัดระยะ snorkel เห็นไหมกันชนมีไฟเลี้ยวด้วยนะมีไฟเลี้ยวไฟหรี่ไฟตัดหมอกก็มี ครบครับคันนี้ซื้อไปเอาไปลุยได้เลยนะ เครื่อง 1KD มี อินเตอร์ด้วยนะครับ ต่อไปคันนี้ขายแล้วนะครับ ไทเกอร์ อันนี้ก็รถ ลุงนายนะครับรถที่ร้าน ขายหรือเปล่าไม่แน่ใจวีโก้นะครับคันนี้รถอะไร เสียงอาจจะดังนิดนึงครับเพราะว่ามันอยู่ติดถนนเลย อ่ะ คันนี้เอาติดรถผมเองไม่ขาย <laughs> หรือขายดี ขายเอาเท่าไหร่ดีอ่ะ <laughs> อ่ะคันนี้ Sport Rider นะครับ Sport Rider 299,000 บาทนะครับคันนี้ เครื่อง 3,000 เกียร์ออโต้ขับ 4 นะครับ วันนี้ทำมาเยอะนะครับ ตอนแรกเลยเนี่ยมาเป็นสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินแบบนู้นอะนะครับ แต่ว่าคันนี้ปีใหม่กว่าหน่อยนะครับ แล้วก็ เอามาเนี่ย ทรงไม่โดนใจเลย ก็ลุงนายจับทำใหม่นะครับทำอะไรไปบ้างนะครับ ก็ อย่างแรกเลยเนี่ยก็จะเปลี่ยนสีนะครับ เปลี่ยนเป็นสีพาสเทลนะครับ สีฟ้า แล้วก็ เอาโป่งออก นี่โป่ง ปกติเนี่ย Sport Rider นะครับ ทุกคันทุกรุ่นนะครับ จะมีโป่งนะครับ รุ่นนี้ก็เอาโป่งออกเลย พอโป่งออกนะครับ ก็จะมีรูแล้วก็อุดรูด้วยนะครับ ทีนี้เอาโป่งออก ปุ๊บ ทรงมันได้แล้วนะครับ เราก็ เอาไฟหน้าเป็นตาลึกซะเลยนะครับ ปกติจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ ใช่ไหมรุ่นนี้นะ Sport Rider นะครับ เครื่อง 3,000 ด้วย แล้วก็กันชนหน้า ของเดิมเนี่ยเป็นด้านล่างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็ด้านบนเป็นโครเมียม ก็เปลี่ยนเป็นสีดำนะครับ เป็นดำทั้งชิ้นไปเลย ดำด้านนะ ให้มันเข้ากับไฟหน้านะครับ สวย นะครับ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยปกติเป็นสี two-tone นะครับ ก็เอาเป็นฟ้าทั้งคันไปเลยนะ สวยแล้วก็ ไฟเนี่ย เปลี่ยนใหม่หมดนะครับ กระจังหน้าก็เปลี่ยนนะ กระจังหน้าเป็นโครเมียม ของ Sport Rider เดิมเนี่ยมันจะเป็น ซีซีนะครับ เป็นโครเมียมเนาะ ประมาณนี้นะครับ แล้วดูคันนี้เนี่ยรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับ ล้อก็เปลี่ยนใหม่นะครับ ล้อให้มันพอดีกับรถนะครับ ปกติถ้ามันมีโป่งเนี่ย ใส่ล้อไปล้อก็จะหุบเข้าไปใช่ไหมเอาโป่งออกไปเลยมันก็พอดีนะครับ เห็นไหม บันไดข้างก็เปลี่ยนใหม่นะครับ เพราะว่าถ้าของเดิมรถเนี่ยมันก็จะเป็นชิ้นใหญ่ออกมาเลย ชิ้นที่มันพอดีกับโป่งอะครับ มันก็จะประมาณนี้ออกมาประมาณนี้นะครับ ไม่คือนะครับ เปลี่ยนไปเลยนะครับ อันนี้เป็นงานสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ ชิ้นนี้เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่หลายอันเลยนะครับ ดูด้านหลังหน่อย ด้านหลังก็ ยางอะไหล่ล้ออะไหล่ก็เปลี่ยนนะครับ แล้วก็กันชนท้ายก็เอาเป็นสีดำให้เหมือนกับข้างหน้านะครับ ไฟท้าย เปลี่ยนเป็นไฟท้าย กรอบขาวนะครับ ปกติเนี่ย Sport Rider เป็นสีแดงใช่ไหม เปลี่ยนเป็นตัวรุ่นไหนสักรุ่นหนึ่งเนี่ยนะครับ Sport Rider อยู่ครบ G Limited นะครับประมาณนี้ แล้วก็ ด้านบน เราก็ไม่ลืมนะครับ ที่จะทำสปอยเลอร์ให้เป็นสีดำไปด้วยนะครับ แล้วก็ rack นะ ไหนๆมันก็มาดำ มาแบบดำฟ้าแล้วก็เอาให้สุดนะครับ ภายในคันนี้นะจะบอกให้อุ้ยโทษ ภายในนะครับ บอกเลยว่าสุดยอดมาก นี่นะครับ ภายในสวยนะครับ เกียร์ออโต้ขับ4 เบาะเนี่ยนะครับหุ้มใหม่นะครับทุกอันเลยแล้วก็ข้างประตูด้วยนะครับ แผงประตูเนี่ยก็หุ้มใหม่ เบาะนะครับสีก็น้ำตาลน้ำตาลนะครับ โทนเดียวกับAll New D-Max อะครับ สวยครับ หรูมากเลยเนี่ยเข้ากับรถด้วยนะครับเพราะว่ารถเดิมเนี่ยเป็นลายไม้มาด้วยนะครับ พอหุ้มเบาะใหม่มันก็ สวย ครับทุกอย่างครบครับแอร์เย็น 299,000 นะครับ ปี 2003 โอเค ดีเซลนะครับโอเคนะครับ คันนี้นะครับสนใจติดต่อมาได้นะครับทะเบียนกไก่ททง8957นะครับ ทุกอย่างใช้ได้ครบปกติดีนะครับ 299,000 บาทนะครับ อันนี้เลย อยากมี Sport Rider ไม่เหมือนใครนะครับ ดูคันนี้ไว้นะครับ <laughs> อ่ะต่อไป Land Cruiser นะครับรุ่นนี้ ไม่ค่อยมีข้อมูลเท่าไหร่นะครับ เป็นรถยกสูงนะครับวางคาน หรือมันคานมาจากโรงงานไม่รู้แต่ว่ามันยกสูงนะครับยางล้อใหญ่นะครับ อันนี้เนี่ย เขาเรียกหน้าหนูใช่ไหมน่าจะเรียกหน้าหนูนะครับ โตโยต้านะครับมันคือโตโยต้า คันนี้เนี่ยก็เปลี่ยนเครื่องมาใหม่นะครับ วิ่งดีแน่นอน 4.7 นะครับ 1 HD มั้งนะครับเครื่อง 1 HD นะครับมี snorkel ตรงรุ่นนะครับของแต่งเนี่ยก็จะตรงรุ่น roll bar พร้อม คันนี้ก็ซื้อไปก็พร้อมลุยอีกหนึ่งคันนะครับ นี่นะครับโอ้โห ติดนะครับแล้วก็มีเสียมนะครับไว้ขุดนะครับ สูงมากนะครับคันนี้มันใหญ่มากเทียบกับ Sport Rider ใหญ่นะใหญ่มากนะ แรงแล้วก็แรงมากๆนะครับ เรื่องกินน้ำมันนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ <laughs> นี่ Land Cruiser Toyota นะ ทะเบียนนี้นะครับสนใจติดต่อมาได้ปปพพาน9545กรุงเทพนะครับ นี่ดูด้านในหน่อยเปิดไม่ได้นะ เกียร์ธรรมดานะครับ นั่งแบบ มีแคปด้วยนะครับนี่ เป็นไง เบาะก็ทำใหม่ นะครับ คันนี้นะครับ40,000 เอ้ย40,000 450,000 บาทนะครับ สวยครับสนใจโทรมาเลย เป็นไงแรง อยู่ข้างถนนนะครับเสียงรถมันก็จะเข้านิดนึง ไม่นิดอะเข้าเยอะเลย ต่อไปคันนี้นะครับก็ Lexus LX 470 นะครับ ขอดูราคาแป๊บ คันนี้ 528,000 นะครับ 528,000 บาทนะครับ โอ้ตอนป้ายแดงรุ่นนี้นะแพงมากนะครับ นำเข้าเป็นรถนำเข้า นี่ LX 470 นะครับ เป็น Lexus มันก็จะ Lexus <laughs> สำเนียง มันก็จะอัปเกรดมาจาก Land Cruiser นะครับ ใช่ มันก็เป็นแฝดกันนะครับ แต่ว่า Lexus เนี่ยมันจะอัปเกรดขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับ V8 นะครับ เครื่อง V8 ก็ 4.7 นะครับ คันนี้เครื่อง แน่นอนครับซดน้ำมันเหมือนกัน แล้วก็แรงครับ แรงแรงมาก ออปชั่นเยอะสุดๆ รุ่นนี้นะครับ คันนี้เนี่ย ก็ยังไม่ได้ทำอะไรครับ สภาพมันยังเดิมอยู่ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ดูด้านในหน่อย เห็นไหมนะครับ สภาพก็ออปชั่นเยอะนะ เห็นไหมเนี่ย ปรับเซตเบาะได้นะครับ ได้2ตำแหน่งนะครับ เบาะปรับไฟฟ้านะครับ แล้วก็ขาดด้วยนะ <laughs> มีซันรูฟนะครับมีซันรูฟเป็นไงล่ะ แล้วก็เบาะด้านในก็มี3แถวครับ อันนี้พับอยู่นะครับ สวย มีจอ มีปุ่มออปชันมันเยอะนะครับรุ่นนี้ แล้วก็สามารถที่จะปรับสูงต่ำได้นะครับ สมมุติว่าขับไปเนี่ยเจอน้ำท่วมนะครับ แถวกรุงเทพอะไรเงี้ยเราก็กดปุ๊บรถมันก็จะแบบ รถมันจะอะไรนะ รถมันจะสูงขึ้นรถจะสูงขึ้นนะครับ มันสามารถยกได้นะครับ ช่วงล่างมันนะครับ คันนี้มันสุดยอด เกียร์ออโต้ 4.7 นะครับ แรงไม่ต้องห่วงแน่นอน พวงมาลัยประมาณนี้ Cruise Control นะครับ แล้วก็ ไม่มีกุญแจนะ ถ้ามีกุญแจจะเปิดดูลืมบอกไป คันนี้ติดแก๊สด้วยนะครับ นะ แสดงว่ามันก็ต้องประหยัดอะดิ ใช่ไหมก็ต้อง โอ้ รอล้าง นึกว่าราคา คันนี้ 528,000 บาทนะครับ หายากนะรุ่นนี้ หายากหรือเปล่า หายาก เพราะว่าไม่ค่อย ส่วนมากก็จะเป็น Land Cruiser ใช่ไหมLexus นะครับ ก็หน้าตาก็เหมือนกันครับ แต่ว่ารุ่นนี้แรงกว่านิดนึง แรงม้ามันเพิ่มขึ้นมาจาก Land Cruiser นะครับ 528,000 บาท สนใจโทรมาเลยนะครับคันนี้ โอเค ต่อไปไปดูด้านในกันดีกว่า คันนู้น อันนี้เป็น Toyota ตระกูล LN นะครับ SR5 นะครับ ก็จะเป็นกระบะแคปนะครับ Mighty Cab <laughs> SR5 สีแดงนะครับโอ้หายากนะรุ่นสภาพแบบนี้หายากมากเป็นรถเดิมๆนะแล้วก็ล้อ ก็หายากไปตามรถนะ นี่นะครับทะเบียนนี้เลยลอลิงขอไข่3611นะครับ ไฟมุมเป็นสีขาวด้วย รุ่นนี้ สวยงามสวยงามสวยงาม ราคา 345,000 บาท นะครับ ไง มี สนอร์เกิลแล้วก็กระจกเห็นไหมกระจกเป็นหูช้างด้วยนะ ไอกระจกบางครั้งก็จะมาแปะอยู่ที่ตัวรถ แต่ข้างในหน่อย ก็จะเดิมๆครับ แล้วก็มีกล่องด้วยนะอันนี้กล่องตรงรุ่นนะครับกล่องเก็บของ สวยงาม แล้วก็นี่ของแต่งตรงรุ่นอยากให้ดู เป็นไฟนะครับ ติดด้วยนะลองเปิดดูแล้วนะครับ เป็นแก๊ปนะเหมือนแก๊ปเลยนะใช่ไหม สวย คันนี้นะครับ 345,000 บาทนะครับ เดิมๆแบบนี้เลย โอเคอันนี้ Vios อันนี้รถพี่นะครับไม่ได้ขายนะ อันนี้ก็ Land Rover เราก็มีนะครับขับได้นะเห็นอย่างนี้ขับได้นะ <laughs> ต่อไปคันนี้ครับเป็น CRV คันนี้ก็เพิ่งมาใหม่นะครับนี่เรามีรถมาใหม่3คันนะครับด้านหลังนู่นอีก2คันเดี๋ยวพาไปดูครับเริ่มจาก CRV ก่อน นะครับ CRV นี่ก็ เป็นรถ ครอบครัวนะครับก็ได้อยู่นะ คันนี้ราคา800,000 เอ้ย800,000อะไรอ่ะ185,000 บาทนะครับ แล้วก็มันพิเศษตรงที่คันนี้ไม่เหมือนใครนะครับก็มีชุดแต่ง Mugen นะครับ Mugen เนี่ยเป็นชุดแต่ง Honda นะครับนี่เห็นไหมสปอยเลอร์นะปกติ CRV ไม่ใช่อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวจะบอกว่า Mugen มีอะไรบ้างนะครับก็มีกันชนนะครับกันชนหน้าหลังนะครับด้านหลังก็เป็นอย่างนี้ปกติเนี่ย CRV นะครับกันชนหลังก็จะมนๆใช่ไหม อันนี้เป็นของ Mugen ก็จะแบบมีความ สปอร์ตขึ้นมาอีกนะครับ Honda แดงนะ Honda แดง <laughs> โลโก้ Mugen มานะครับ ขับสีด้วย เนี่ยสปอยเลอร์ Mugen เนี่ยโคตรหล่อ ไปดู ด้านในกันสักนิดนึง ปั๊บ สวยงาม สวยงามสวยงามโอ้ดูเลขไมล์ ไมล์สวยมากนะครับ ไฟใช้ได้ครบปกติดี โอเคเลย นะครับ เกียร์มาฝากอยู่กับคอนโซลนะครับแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะสามารถเดิน ไม่ได้ดิ มีอันนี้แหม ที่เก็บของต่างๆนะครับ โอ้ดีเลยคันนี้ ใหญ่นะมันกว้างมากข้างในมันโอ่โถงนะครับมันสบาย แล้วก็สูงกว่ารถเก๋งขึ้นมาหน่อยนึง เวลาขับมันก็จะมองเห็นนะครับมองเห็นได้ไกล เห็นไหม ได้นะคันนี้ ด้านหลังก็เก็บของไปนะครับ ที่วางแขนเหรอ ว้ายที่วางแขนใหญ่โตเบลเลอร์บล่า สวยงามนะครับ โอเคคันนี้นะครับ CRV 185,000 บาทนะครับ นี่ตรงนี้ก็ สามารถใส่แหลกได้นะครับถอดตรงนี้ออก หน้าหลังนะครับนี่สปอยเลอร์มันสวยจริงนะครับ ทีนี้ดู ไฟหน้านะครับ
เขานอนด้วยกันแต่ว่าฉันตื่น
ปิดเพลงก่อนเดี๋ยวลิขสิทธิ์เข้าอ่ะ ด้านหน้าเนี่ยเห็นไหม ไฟหน้าเอามาไฟหน้าเปลี่ยนใหม่นะครับเดี๋ยวรอกำลังรออยู่นะครับ แล้วก็ชุดแต่งโมเก้นเนี่ยก็จะมีด้านหน้า มีรอบคันเลยด้านหน้าด้วยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวรอประกอบเสร็จเดี๋ยวก็จะเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับต่อไป Fortuner อันนี้เอามาเมื่อวาน เข้าใหม่นะครับ2006คันนี้เนี่ยเป็นเครื่อง เบนซินนะครับ 2.7 เงียบแล้วก็ขับดีมากนะ ขับดีมาก นะครับ ทะเบียนนี้เลยกย4577 เกียร์ออโต้ขับ4นะครับ สภาพสวยมากแล้วก็ไมล์น้อยนะครับคันนี้ ปั๊บ ติดฟิล์มให้ใหม่ พวงมาลัย multifunction แล้วก็มีจอ มีกล้องถอยด้วยนะครับใส่เกียร์ถอยเนี่ยติดเลย เห็นไหม แล้วก็สามารถปรับ เห็นไหมเพิ่มเสียงลดเสียงได้ ชุดนี้เนี่ยเปลี่ยนมาใหม่นะครับมันมาทั้งอันเลยนะเนี่ยไอ้ดำๆเนี่ย คือจะใส่จอนะครับก็ถอดแล้วก็ใส่ ชิ้นใหม่เข้าไปเลยนะ ก็จะดูเนียนๆตา ปั๊บ เกียร์ออโต้ขับ4นี่นะครับกำลังล้างอยู่ ไฟหน้าใสๆ 248,000 บาทนะครับคันนี้ เดี๋ยวให้ดูเต็มๆก่อนให้ดูรถ นี่ มันเป็นยังไงมันสวย <laughs> สวย อันนี้ก็ เรียกอะไรนะแคลรี่บอย ขายไหมเนี่ยขายไหม
ขายจะมีคนมาดู
อ๋อมีคนมาดู <laughs> ลูกค้าจะมาดูนะครับ เราก็ถอดจาก รถที่เอามาขายนะครับมันก็ เหลือไว้ของ Sport Cruiser นะครับอันนี้เนี่ยเป็นทรงแบบเก๋งนะครับทรงทั่วไปอันนี้จะเป็นทรงแบบเหลี่ยมๆขึ้นมาหน่อยนะครับแล้วก็จะ เห็นไหม ทรงนี้เนี่ยจะเห็นบ่อย ต่อไปดูคันนี้ เป็น Sport Rider มาใหม่นะครับ ไม่รู้ราคาเลย นะครับต้องโทรถามอีกทีนึง เป็นเกียร์ออโต้เครื่อง 3,000 นะครับ ไฟหน้าเนี่ย ที่ซื้อกับเรานะครับไม่ต้องห่วงว่าไฟหน้าจะเหลืองนะครับ คันไหนเหลืองเราเปลี่ยนให้เลยนะครับกำลังจะล้างพอดี ไม่เคยชนด้วยนี่ สวยงาม เกียร์ออโต้ขับ4เครื่อง 3,000 เห็นไหมเนี่ยอะไรเดิมๆก็ยังอยู่นะครับ ปุ๊บ อะไรเสียเราก็จะซ่อมนะครับ ไฟฟ้าลูกไฟฟ้ามีนะรุ่นนี้ยังมีอยู่ เกียร์ออโต้ สวยๆขับสบาย เบาะครบ นะครับ ดูด้านหลัง นี่ตอนเข้ามาใหม่ก็เป็นแบบนี้นะครับ มีแอร์หลัง
จ้ะจะมานะ
ทำไมกล้องไม่โฟกัสโอเค ประมาณนี้ ปุ๊บ นี่ก็ยังอยู่ยังอะไรทุกอย่างครบ นะครับนี่ ประมาณนี้ โอเคครับ รถที่ร้านก็มีประมาณนี้ <laughs> อันนี้ เห็นแต่หัว ไม่รู้ว่าอะไร LN หรือเปล่า ลุงนายกำลังทำอยู่นะครับเห็นไหม เราสามารถประกอบ LN ได้เลยนะเป็นไงล่ะเหมือนโรงงานอ่ะ <laughs> นี่ก็มีทุกอย่างครบประตูทำสีใหม่นะนี้สีเทา ตอนเดียวมั้ง LN ตอนเดียว นะครับ คันนี้มีใครอยากได้ไหม <laughs> ขายแล้วมั้ง Land Rover นะครับ ขับได้ด้วยนะเห็นอย่างนี้เนี่ย พาไปดูซะหน่อยรถมัน ไงครับฝุ่นเคอะ สวยอ๋อนี่ไงกันชนหน้า CRV นะครับเนี่ยเห็นไหมชุดแต่งโมเก้นนะครับชิ้นนี้เลย มันก็จะมีไฟเพิ่มมานะครับปั๊บเดี๋ยวเราประกอบก่อนนะครับเนี่ยประกอบเข้ารถก่อนเดี๋ยวจะถ่ายรีวิวให้ดูนะครับ 185,000 บาทนะครับสวยแน่นอน นะครับประมาณนี้นะครับวันนี้ก็ ท้องฟ้า ปทุมนะครับ ค่อนข้างมืดนิดนึง เดี๋ยวฝนก็น่าจะตกนะครับดีเลยนะอากาศได้ไม่ร้อน นะครับ อันนี้เอาติสเหรอ เอาติสรถผมเองนะครับขายดีไหมล่ะ <laughs> มีใครสนใจไหมครับเอาติส 1.8 นะครับเครื่อง 1.8 ตัวท็อปด้วยนะเป็นตัวแรก นะครับ นี่ อยากให้ดู เห็นไหมมันนิ่มนะครับช่วงล่างมันดีนะรุ่นนี้ใช้มาแล้วใช้ทุกวันด้วยนะครับ ครบพอมันเป็นตัวท็อปเนี่ยไฟมันก็จะครบนะครับ ปกติเนี่ยอาติสไม่มีนะอันเนี้ย ครีมฉลามเนี่ยเราก็ติดนะครับผมติดเอง <laughs> สั่งมาติดเอง เป็นไงเปลี่ยนไฟท้ายมาด้วย ไฟเลี้ยวเป็น LED ซะด้วยเป็นไงสว่างนะครับ ละรุ่นนี้นะครับ อาติสเนี่ย หลายคนอาจจะไม่รู้ไฟถอยจะมีข้างเดียวนะครับ อันนี้เป็นอะไรอ่ะอันนี้เป็น ไฟตัดหมอกนะครับถ้าเราเปิดตัดหมอกเนี่ยอันนี้จะติดนะ เจ๋งไหมล่ะตัวท็อปก็แบบเนี้ยไม่เคยเป็นแท็กซี่นะคันนี้เขาว่ามันเป็นตัว ท็อปเป็นรถบ้านแท้ๆนะครับไปเอามาจากเจ้าของเลย นะครับสวยงามประมาณเนี้ย ขายเท่าไหร่ <laughs> แต่ได้ก็ลองโทรมาดูนะครับ ได้ราคาก็ขายเลยแล้วนะ เพราะว่า ก็พอได้ ครับ พละกำลังมันเหลือนะครับ คันนี้ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสนใจคันไหนเนี่ยโทรมาได้นะครับ ร้านอยู่ปทุมธานีนะเลยขนส่งมานิดนึง นะครับ อยู่ถนนเส้นหลักนี่แหละนะครับลาดหลุมแก้วปทุม นะครับตรงข้ามโรงงานน้ำมันพืชเกสรนะครับ มาไม่ยากครับมันอยู่ติดถนนใหญ่นะครับ ถ้ากลัวหลงก็ไปตัวเมืองปทุมก่อนนะครับแล้วก็ตรงมาเรื่อยๆเลย ตรงอย่างเดียวครับไม่มีเลี้ยวแล้วนะครับ หรือว่าจะค้นหาที่แมปนะครับพิมพ์ว่านายรถบ้านนะครับขึ้นเลยนะแล้วก็ ขับตามมาได้เลย อยู่ติดถนนใหญ่ โอเคครับประมาณนี้นะครับวันนี้ สนใจคันไหนโทรมานะครับขอบคุณครับ